ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปทุกข้อค่ะ
หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ โรมบทที่แปดข้อแปด และคนที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้ โรมบทที่แปดข้อหก การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข ฮีบรูบทที่ห้าข้อสิบสี่ อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวข้องกับชีวิตที่เราฝึกฝนศักยภาพฝ่ายวิญญาณในพระคำของพระเจ้าหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นสิ่งโง่เขลาและเขาไม่สามารถเข้าใจได้เพราะว่าจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ก็ต้องสังเกตด้วยวิญญาณนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราต้องฝึกฝนในการเป็นคนที่อยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณก็คือคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณคนที่มีชีวิตที่เคลื่อนไปกับโลกฝ่ายวิญญาณมีชีวิตที่สูงกว่ามีมิติที่สูงกว่าโลกที่เรามองด้วยสายตาของเราเรามองด้วยสายตาของเราธรรมดาก็จะเห็นตามนั้นแต่ยังมีอีกมิติหนึ่งที่สูงกว่าสายตาที่เราใช้ทุกวันนี้ก็คือสายตาฝ่ายวิญญาณก็คือมิติฝ่ายวิญญาณเขาเรียกว่าชีวิตที่สูงกว่ามันเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับการเปิดโลกมิติฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงผ่านคนคนนั้นเมื่อเขาสนใจใส่ใจเรื่องฝ่ายวิญญาณก็ต้องเกี่ยวข้องกับการที่เราสนใจด้วยจดจ่อด้วยฝึกฝนด้วยบางคนฝึกฝนแต่เรื่องฝ่ายเนื้อหนังฝึกความรู้ในเรื่องเนื้อหนังแต่เราไม่เคยฝึกเรื่องความรู้ฝ่ายวิญญาณ ฝึกความสามารถในเรื่องเนื้อหนังแต่ไม่เคยฝึกความสามารถในเรื่องฝ่ายวิญญาณ เราต้องเข้าใจนะคะเมื่อเราเป็นคริสเตียนเรากำลังเคลื่อนไปกับโลกฝ่ายวิญญาณเราเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณนั่นเอง เราบังเกิดใหม่แล้ว เราเกิดในโลกนี้ไม่พอแต่เรายังเกิดใหม่ในพระเจ้าก็คือการที่เราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรา เราบังเกิดใหม่เมื่อเราบังเกิดใหม่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะว่าเราจะต้องเคลื่อนไปในโลกฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นคนเข้าใจในเรื่องมิติสวรรค์ ไม่ใช่โลกฝ่ายวิญญาณของมารซาตานแน่นอนถ้าเราเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณเราจะแยกแยะได้เราจะรู้นะคะว่าอันไหนผีอันไหนพระเจ้า นี่คือโลกฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะคะว่าเรากำลังอาศัยอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกัน เราต้องตระหนักถึงโลกอีกโลกหนึ่ง ก็คือโลกฝ่ายวิญญาณ ไม่เพียงแต่เรามีโลกฝ่ายกายภาพ ไม่เพียงแต่เราสนใจอยู่แต่ฝ่ายโลกเท่านั้น หรือโลกการงานเนื้อหนัง หรือฝ่ายธรรมดา แต่เราจะต้องคิดถึงศักยภาพฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า ที่พระเจ้ามอบให้กับเราด้วย เมื่อเราบังเกิดใหม่ เมื่อเราเป็นคริสเตียน เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า เราจะต้องเข้าใจว่านี่คือชีวิตที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าโลก เราต้องใส่ใจสนใจจดจ่อแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็ฝึกฝนศักยภาพฝ่ายวิญญาณของเรา ฝึกใช้ความเชื่อ ฝึกมองโลกนี้ด้วยสายตาของพระเจ้า ฝึกที่จะเชื่อพระคำ ไม่ใช่ฝึกที่จะเชื่อแต่ด้วยตามองเห็น หลายคนนะคะ ไม่เพียงแต่ไม่เชื่อแต่ต่อต้านพระคำเพราะอะไร เพราะเขาไม่มีโลกฝ่ายวิญญาณ ไม่เข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณแม้แต่คริสเตียนเองก็ไม่สามารถที่จะทำตามพระคำพระเจ้าได้ เพราะโลกฝ่ายวิญญาณของเขาไม่ได้เปิด เขายังอยู่โลกเนื้อหนัง เขายังเข้าใจหลักการเดียวก็คือปฏิบัติอย่างโลกตามโลก วิถีของโลก เราก็เลยไม่สามารถที่จะเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราต้องการที่จะนำโลกฝ่ายเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณ เราต้องเชื่อมต่อกับพระเจ้า แล้วต้องจดจ่อ เราต้องฝึกเรื่องศักยภาพฝ่ายวิญญาณของเรา ฝึกใช้ความเชื่อ ฝึกเชื่อฟัง ฝึกทำตามพระคำของพระเจ้า ไม่ใช่ฝึกแต่ทำตามโลกตามเนื้อหนังตามสายตาของเรา เราจำเป็นจะต้องฝึกฝ่ายวิญญาณของเรา เพราะเราอยู่ทั้งสองโลก เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำบางสิ่งบางอย่างจากโลกฝ่ายวิญญาณมาสู่โลกนี้ เราต้องเชื่อมต่อกับพระเจ้า เราต้องเชื่อมต่อบางอย่างระหว่างศักยภาพทางธรรมชาติของเราและศักยภาพฝ่ายวิญญาณ ถ้าไม่งั้นนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ เราจะกลายเป็นคริสเตียนสับสน เราจะกลายเป็นคริสเตียนเนี่ยไม่เติบโต เป็นคริสเตียน เป็นคนฝ่ายวิญญาณแบบเนื้อหนัง ดูเหมือนพูดถูก ดูเหมือนคิดถูก แต่มันผิด ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจสนใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง เราก็กลายเป็นคนที่ตกเป็นทาสเป็นเหยื่อได้ เพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพฝ่ายวิญญาณ เราต้องฝึกฝึกการมองในฝ่ายวิญญาณ ถ้าเรามองเห็นในเรื่องฝ่ายวิญญาณ จะทำให้เราพูดเกี่ยวกับโลกฝ่ายวิญญาณได้เข้าใจ และก็พูดถูกด้วย ถ้าเราไม่ได้เข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจพระวจนะ เราจะเอาพระวจนะคำของพระเจ้าไปเข้าข้างเนื้อหนัง เราจะเอาพระคำของพระเจ้าไปทำตามเนื้อหนังของเราฝ่ายเดียว ซึ่งไม่ยุติธรรม ซึ่งไม่ถูกต้อง เราจะต้องทำตามพระคำของพระเจ้าด้วยใจสะอาดด้วยการเปิดเผยสำแดงด้วยเขาเรียกว่าแปลพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องไม่ใช่แปลเพื่อเนื้อหนังแปลพระคำของพระเจ้าเพื่อกิเลสตัณหา เอาพระคำของพระเจ้าไปบำรุงบำเรอด้านเนื้อหนัง หาพระคำของพระเจ้าเพื่อที่จะทำตามอำเภอใจของเรา อันนั้นก็ไม่ถูกต้อง เราเคยเห็นมารซาตานใช้ข้อพระคัมภีร์ไหมคะ ไปอ่านดูในหนังสือมัทธิวบทที่สี่ มันเคยอยู่กับพระเจ้า แล้วมันก็รู้ดีว่าพระเจ้าสอนอะไร และมันก็พระคำตรงนั้นแหละ เมื่อมันตกหล่นลงมา มันก็จำได้ว่าพระคำของพระเจ้าไปถามเด็กคริสเตียนที่หลงหาย เขาจะจำดีด้วย รู้หมดทุกอย่างภาษากรีกภาษาฮิบรูภาษาอามาลอกอามาเลกรู้ได้หมดลาตอกลาตินพวกนี้ แต่เขาไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าได้ เพราะเขาเป็นคนเนื้อหนัง เพราะเขาเป็นคนดำเนินชีวิตตามโลกเนื้อหนัง เราไม่สามารถจะเติบโต เราไม่สามารถที่จะเจริญขึ้นในฝ่ายวิญญาณ วันนั้นก็ไม่แปลกใจจึงมีคริสเตียนเนื้อหนัง จึงมีคริสเตียนที่ตกสวรรค์ จึงมีคริสเตียนที่ถูกถอนถูกถอด จึงมีคริสเตียนที่ไม่เอาไหน วันนี้เราต้องกลับใจใหม่ เราต้องฝึกฝนฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่ฝึกฝนแต่เรื่องโลกอย่างเดียว ปากเราอาจจะบอกว่าเราเป็นคริสต์ แต่ว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอะไรก็เอาหมด เป็นผู้รับเหมา รับเหมาเอาบาปทั้งหมด บาปตัวเก่าตัวเดิมบาปชนิดต่างๆนานาทำมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราเป็นคริสเตียนที่ไม่ไม่มีกฎแทนที่ไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้าไป เป็นภาชนะที่ว่างเปล่ามารซาตานก็เลยพาพรรคพวกมันกลับมาอีก เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสิทธิ์ เราต้องเป็นคริสเตียนที่กลับใจใหม่ ไม่ใช่กลับไปเอาของเก่ามาทั้งหมด ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดบอกกับเราว่ายังไงคะ สิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไปนี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไป แต่หลายครั้งเราเป็นคริสเตียนแล้วเราไปเอาทั้งชีวิตเก่าเอาทั้งผีตัวเก่าเอาหลายผีเข้ามาในชีวิต เราไม่ยอมที่จะบังเกิดใหม่ เหมือนกับที่เราต้อนรับพระเยซู เหมือนกับเราแจ้งเกิด และเราก็ไม่ได้ติดตามพระเจ้า แล้วเราก็ไม่ได้สนใจชีวิตใหม่ เราก็ฝึกแต่เรื่องชีวิตเก่าๆ เพราะฉะนั้นก็หนุนจิตชูใจนะคะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นการฝึกฝ่ายวิญญาณ วันนี้อาจจะหนักหน่อยหลายคนอาจจะรับไม่ได้ แต่ฉันเชื่อว่าคนที่เติบโตแล้วจะกินอาหารแข็งได้ แล้วก็จะแยกแยะได้ แล้วก็จะเข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณได้ แล้วก็จะเขาเรียกว่าฝึกฝนยอมฝึกฝนฝ่ายวิญญาณของเราฝึกฝนศักยภาพฝ่ายวิญญาณ เราจะไม่เป็นคนอยู่ในฝ่ายโลก เราก็ดำเนินชีวิตแบบโลก แต่เราอย่าลืมว่าเราอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกัน โลกธรรมชาติแล้วก็โลกฝ่ายวิญญาณ เราต้องพึ่งพาพระเจ้า เราต้องจดจ่อ เราต้องใส่ใจสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าไม่ได้ เพราะเขาว่าเป็นสิ่งโง่เขลา บางครั้งคริสเตียนด้วยกันมาหัวเราะเยาะคนที่เชื่อฟังพระคำพระเจ้าแล้วก็สัตย์ซื่อ หัวเราะแบบไหน โอ้ พวกนี้พวกเคร่งไปเถอะหนักไปกว่านั้นพวกนี้โง่คงไม่ใช่เรานะคะ คนที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า โง่อยู่เหรอ คนที่ทำตามพระคำของพระเจ้าโง่อยู่เหรอ ถ้าเราดูถูกเขาว่าเขาทำตามพระคำพระเจ้าโง่ คุณกำลังดูถูกพระเจ้าเพราะว่าเขากำลังเอาพระคำของพระเจ้ามาเชื่อแล้วก็ฝึกฝนฝ่ายวิญญาณ คนที่ทำตามพระคำของพระเจ้า คนที่รู้น้อยก็จะเป็นคนที่รู้มาก โลกฝ่ายวิญญาณ เป็นมิติที่สูงกว่าโลกนี้คนที่เชื่อฟังและทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า มันจะเกิดการอัศจรรย์มีการฟื้นฟูแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆก็ก็อย่าไปนั่งร้องไห้ลุกขึ้นทำตามพระคำฝึกฝนฝ่ายวิญญาณของเราและเราก็จะเห็นว่าเราก็ไม่ธรรมดา ทำไมเราฝึกเพราะสายตาฝ่ายวิญญาณของเรามันเปิดทำไมเราเชื่อในสิ่งที่สายตาในโลกนี้มองไม่เห็นก็เพราะว่าพระเจ้าเปิดตาของเรา และเราก็เชื่อฟังและเราก็ทำตามและเราก็จะเดินในเส้นทางแห่งความเชื่อ แม้ว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นคนอื่นจะไม่เข้าใจอาจจะต่อต้านอาจจะว่าเราโง่ก็เราก็ต้องทนเอาเดี๋ยวก็รู้ นะว่าอะไรคืออะไร ถ้าสายตาฝ่ายวิญญาณของเราเห็นบางสิ่งบางอย่างและเราเป็นคนที่ฝึกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างง่ายดายแล้วก็ตอบสนองพระเจ้าอย่างง่ายดายและเราเป็นคนที่ยอมให้พระเจ้าสร้างเราฝึกฝนเรา เราเป็นคนสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณจดจ่อเรื่องฝ่ายวิญญาณเราจึงเชื่อและทำตามพระคำและการเปิดเผยสำแดงที่พระเจ้าพูดกับเราถ้าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณพระเจ้าจะเปิดเผยแน่นอนพระเจ้าจะให้สติปัญญาพระเจ้าจะให้เราแยกแยะได้พระเจ้าจะอวยพรเราด้วย และคนแบบนี้ไม่กลัว ไม่กลัวกระทั่งความตาย ไม่กลัวในการเผชิญกับปัญหาเพราะรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ทำไมเราไม่กลัวเพราะเราเห็นในสิ่งที่พระเจ้าให้เราเห็น แต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็กลัว เราก็กลัวสารพัดขนาดแจ้งแสงสว่างแล้วก็ยังกลัวอยู่ในความสว่างก็ยังกลัวแต่เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณและพระเจ้าเปิดเผยสำแดงแม้จะสิ่งที่น่ากลัวก็ไม่กลัวเห็นดาวิดฆ่าโกลิแอทไหม ฆ่ายักษ์ใหญ่ ทหารกองทหาร <laughs> ที่ฝึกมาอย่างดีเขามองด้วยสายตาเนื้อหนังของเขาเขาก็กลัวแต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกษัตริย์ดาวิดเป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่ใช่กองทหารนะคะแต่เขาเป็นคนที่ฝึกฝ่ายวิญญาณเขาฝึกใช้ความเชื่อเขาฝึกจดจ่อที่โลกมิติฝ่ายวิญญาณเขาเห็นพระเจ้าเขารู้พระเจ้ามีฤทธิ์เดชเขารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เขาจึงไม่กลัวยักษ์ใหญ่เขาเลยไม่กลัวสิ่งที่มารซาตานขู่คำรามเขาวันนี้ถ้าเราฝึกฝนฝ่ายวิญญาณของเราเราจะไม่กลัวปัญหาเราจะไม่กลัวมารเราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะเรามั่นอกมั่นใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเราเราจะไม่มีวันล้มเหลวเราจะไม่มีวันพ่ายแพ้เราจะไม่มีวันเสียเปรียบมาร เราต้องฝึกฝนฝ่ายวิญญาณเราต้องเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณเราจะต้องเข้าสู่โลกมิติฝ่ายวิญญาณไม่ใช่อยู่แต่แค่โลกทางธรรมชาติเป็นมนุษย์เนื้อหนังเป็นคริสเตียนเนื้อหนังเป็นคริสเตียนมีแต่ความรู้มากมายแต่ไม่เข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นการที่เขาจะลุกขึ้นในการปฏิบัติธรรมตามพระคำลุกขึ้นในการที่จะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าร้อนรนกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากเสียเหลือเกินเพราะเขาเป็นมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังแต่ถ้าคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ภาระหนักแต่เป็นเรื่องที่นะเขาหิวกระหายหิวกระหายในการนมัสการหิวกระหายในการอ่านพระคำหิวกระหายในการที่จะเดินกับพระเจ้าหิวกระหายในการที่จะสู้รบปรบมือกับอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าที่อยู่กับเขานั้นยิ่งใหญ่ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเขาก็จะบอกว่าโอ้มีเรื่องท้าทายอีกแล้ว มีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วมีเรื่องที่เราจะได้รับพระพรอีกแล้วเอเมนเหมือนยากอบบอกกับเรานะบอกว่ายังไงจงยินดีเมื่อเจออุปสรรคปัญหาถ้าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราจะไม่กลัวสิ่งใดเราจะข้ามเราจะลุย เราจะผ่าน ถ้าเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ ประตูที่ปิดจะเปิด ถ้าเราเคลื่อนในฝ่ายเนื้อหนังประตูนะคะที่เปิดอยู่มันก็จะก็จะปิดเพราะว่าฝ่ายฝ่ายวิญญาณเราไม่มีศักยภาพ ความเชื่อของเราไม่เดินความเชื่อของเราไม่ทำงานพระวิญญาณไม่ไหล พระวิญญาณทำงานในคนเนื้อหนังไม่ได้พระวิญญาณทำการอัศจรรย์ทำความยิ่งใหญ่ไม่ได้เราก็จะไม่สามารถดำเนินชีวิตในความเชื่อได้ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเดินในความเชื่อคนที่เขาใช้สายตาฝ่ายวิญญาณคนที่เขาฝึกในการที่จะจดจ่อฝึกฝ่ายวิญญาณของเขาฝึกฝ่ายศักยภาพฝ่ายวิญญาณของตนเองจะเป็นคนที่ไม่กลัวจะเป็นคนที่กล้าที่จะทำสิ่งใหญ่กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหญ่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาใหญ่ๆกล้ากล้า ไม่กลัว ไม่ใช่เจออะไรอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็คอยแต่จะฉี่ช้ำกระลำดอง หรือว่าบ่นเราก็ครวญครางอยู่ตลอดเพราะนั้นเราขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะใช้สายตาฝ่ายวิญญาณฝึกฝ่ายวิญญาณเราจะต้องกินอาหารแข็งได้แล้วเพื่อเรากินอาหารแข็งได้เราก็ต่อสู้กับบาปได้ต่อสู้กับมารได้ต่อสู้กับผีได้ต่อสู้กับปัญหาต่างๆจิปาถะได้จิบจิบสำหรับคนของพระเจ้า การดำเนินชีวิตกับพระเจ้าหรือการประกาศข่าวประเสริฐก็เหมือนกัน เรากำลังนำความจริงฝ่ายวิญญาณเข้าสู่โลกทางธรรมชาติ เพื่อให้มนุษย์ทุกคนได้ยินและเข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติในข้อความเหล่านั้น ก็คือพระวจนะ อย่างไรก็ดีนะคะพี่น้อง มีคนมากมายที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจในพระคำที่เราประกาศ ใช่ไหมฮะ เราพูดเรื่องของพระเจ้า เขาก็คิดตามไม่ทัน เพราะฝ่ายวิญญาณเขายังไม่เปิด เขาคิดแต่เรื่องธรรมชาติ ตลอดเวลาเขาคิดแต่เรื่องทางธรรมชาติ แล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเราสำหรับการเป็นคริสเตียน เราไม่ใช่ว่าจะคิดแต่ทางธรรมชาติฝ่ายเดียว แต่เราจะต้องเป็นคนที่เปิดโลกฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ฝึกใช้ความเชื่อฝึกมองด้วยสายตาของพระเจ้าฝึกที่จะเชื่อพระคำของพระเจ้า ถ้าเราทำตามพระคำของพระเจ้าได้ เรากำลังเป็นคนที่เคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณ ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่ เอเมน เราจะไม่พลาดในการที่เราจะใช้ความเชื่อในการเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเป็นชีวิตที่สูงกว่าเรื่องเนื้อหนัง ถ้าเราดำเนินชีวิตฝึกฝนในฝ่ายวิญญาณ เชื่อทำตามพระวจนะได้ แล้วก็เปิดใจให้กับพระวจนะพระคำของพระเจ้าก็จะเป็นจริงในชีวิตของท่าน ฝึกที่จะติดสนิทกับพระวิญญาณร้อนรนเสมอกระตือรือร้น แม้ปัญหามากมาย ไม่กลัวโกลิแอต ไม่กลัวมนุษย์ ไม่กลัวผีมารซาตาน ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรคใดๆ อะไรจะมากั้นขวางหน้าเรา มิติฝ่ายวิญญาณผ่านได้หมด ถ้าเราเคลื่อนแล้วก็ฝึกฝนในฝ่ายวิญญาณ แม้ว่าจะเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่โรคภัยไข้เจ็บ โรคมะเร็งหรือโรคเบาหวานหรือโรคอะไรก็แล้วแต่เราจะทะลุทะลวงได้ เมื่อเราฝึกฝนฝ่ายวิญญาณ ใช้ความเชื่อ ศักยภาพฝ่ายวิญญาณของเราไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ ต้องไปฝึกเชื่อฝึกใช้ ฝึกที่จะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณ ฝึกเคลื่อนไปกับมิติฝ่ายวิญญาณ อย่าไปฝึกแต่เรื่องเนื้อหนังนะ เรื่องเนื้อหนังมันก็อยู่กับเราตลอด เพราะเราอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกัน เนื้อหนังกับฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนื้อหนังก็ต่อสู้เรื่องฝ่ายวิญญาณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องนะสนใจใส่ใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ ฝึกฝ่ายวิญญาณให้มาก แล้วฝ่ายเนื้อหนังของเรามันก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงไป และฝ่ายวิญญาณของเราจะนำหน้า และเราก็จะกลายเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณ แล้วเราก็จะกลายเป็นพวกฝ่ายวิญญาณ และเราก็จะเชื่อมต่อสวรรค์อย่างง่ายดาย และพระวิญญาณก็จะทำงานในชีวิตของท่านอย่างไม่ธรรมดา ในโรมบทที่แปดข้อที่แปดให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
และคนที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรามีการต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเรื่องเนื้อหนังกับเรื่องฝ่ายวิญญาณ เราจะทำตามพระคำหรือเราจะทำตามเนื้อหนัง เราจะทำตามพระวิญญาณหรือจะทำตามโลก เราจะทำตามมารหรือเราจะทำตามพระเจ้าเราจะทำตามบาปหรือเราจะทำตามพระคำของพระเจ้ามีการต่อสู้มีการเลือกการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลามีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเจอเหตุการณ์ไม่ดีเราจะตอบแทนด้วยเนื้อหนังหรือเราจะตอบแทนด้วยฝ่ายวิญญาณมันมีสองโลกเราจะอภัยหรือเราจะแก้แค้น เราจะรักหรือเราจะเกลียด เราจะโกรธหรือเราจะอภัย นั่นคือโลกมิติฝ่ายวิญญาณนะคะมันมีอยู่สองโลกที่ทำให้เรานะคะต่อสู้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนฝึกฝนฝ่ายวิญญาณได้ดีเราก็จะเป็นคนฝ่ายวิญญาณ เราก็จะไม่เสียเปรียบแต่ถ้าเราเป็นคนเนื้อหนังเราก็จะอาจจะตกขบวนก็ได้ เราก็จะไม่เติบโตเราก็จะแยกแยะไม่เป็นเราก็จะสับสนเราก็จะเป็นคริสเตียนมีแต่ความกลัวกลัวเสียเปรียบกลัวคนอื่นเอาเปรียบกลัวคนอื่นกลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้ความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้ามาจากมารวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราเราต้องขับวิญญาณแห่งความกลัวออกไปจากชีวิตของเราอย่าไปดำเนินชีวิตในความกลัวแต่จงดำเนินชีวิตในความเชื่อ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะชนะแล้วชนะอีกเห็นไหมกษัตริย์ดาวิดเขาเห็นโกลิแอทถ้าเขามองภาพภายนอกมองด้วยสายตาธรรมดาเขาก็จะไม่สามารถที่จะลงมือจัดการกับโกลิแอทหรือฆ่าโกลิแอทได้แต่เขามองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณเขาเชื่อมโยงต่อพระเจ้าทันทีเขาเอาโลกนี้เชื่อมสู่สวรรค์เชื่อมกับมิติฝ่ายวิญญาณนะฮะความเชื่อเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะคะความเชื่อไม่เรื่องธรรมดานะคะเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นคิดอะไรก็ได้แบบนั้นถ้าเราเชื่อความคิดของเราก็จะไปตามความเชื่อของเราถ้าเราคิดตามพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้าก็จะทำเอ่อเขาเรียกว่าใช้ความคิดของเรานั่นแหละเพื่อประโยชน์ของเรา วันนี้คิดดีได้ดีคิดลบได้ลบคิดชั่วได้ชั่ว คิดแบบสับสนก็สับสน เพราะนั้นจัดการกับความคิดของเราจัดระบบเรื่องความคิดจัดระบบเรื่องฝ่ายวิญญาณจัดระบบเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณให้ได้ เราก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าฝ่ายวิญญาณแล้วก็มีชีวิตที่สูงกว่าแน่นอนสูงกว่าตามองเห็น สูงกว่ามิติของโลกนี้คนในโลกนี้เขากลัวไปหมดเห็นอะไรไหวหมด ทึกทักเป็นพระเป็นเจ้าไปหมดแต่วันนี้ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าเปิด เราจะเป็นคนที่เข้าใจและเราก็จะไม่กลัวและเราก็จะรับการปลดปล่อยก็ขอให้เราที่จะฝึกฝนความรู้สึกฝ่ายวิญญาณของเราผ่านทางพระคำและฝึกฝนชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราจะสามารถได้ยินและมองเห็นและรับรู้สิ่งต่างๆในฝ่ายวิญญาณและเราจะสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆและเราก็จะแยกแยะได้และเราก็จะกลายเป็นคนมีศักยภาพในฝ่ายวิญญาณ มนุษย์ทางธรรมดาทางธรรมชาติของเราไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่มาจากพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องฝึกเรื่องฝ่ายวิญญาณเราจำเป็นจะต้องมีสายตาฝ่ายวิญญาณให้ชัดเจนเราต้องจดจ่ออยู่ที่พระวจนะของพระเจ้าเปิดตาจิตตาใจตาฝ่ายวิญญาณแม้แต่การเจ็บป่วยแม้แต่การพ่ายแพ้แม้แต่ความยากจนแม้แต่ความล้มเหลวมันก็จะไม่มีจริงสำหรับเราเพราะเราฝึกฝนฝ่ายวิญญาณของเราเพราะเราเป็นคนฝึกฝนอยู่เสมอว่าเราจะชนะเราจะดำเนินชีวิตที่เหนือธรรมชาติโดยความเชื่อของเราด้วยฝึกฝนฝ่ายวิญญาณด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณด้วยการเชื่อและทำตามพระคำของพระเจ้าอย่าไปบอกว่าคนทำตามพระคำของพระเจ้าโง่ถ้าเราพูดเช่นนั้นเรากำลังดูถูกพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สร้างโลกให้เราอยู่ พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เราต้องเข้าใจเพื่อความจริงที่พระคำของพระเจ้ามีแล้วก็เป็นมรดกฝ่ายวิญญาณของเราจะเป็นจริงในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นต้องปลดปล่อยด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณด้วยการฝึกฝ่ายวิญญาณด้วยความคิดฝ่ายวิญญาณด้วยคำพูดฝ่ายวิญญาณด้วยการประพฤติฝ่ายวิญญาณข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์อวยพรเราขอพระเจ้าได้ทรงให้เราทั้งหลายเจริญขึ้นเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณกล้าที่จะฝึกใช้ความเชื่อกล้าที่จะฝึกพืชด้วยพระคำของพระเจ้ากล้าที่จะคิดแบบพระเจ้ากล้าที่จะสอดคล้องโอพงเจ้าค่ะดำเนินชีวิตสอดคล้องกับพงเจ้าค่ะความคิดที่สอดคล้องกับพระวจนะฝึกฝนในฝ่ายวิญญาณเรากำลังใช้ชีวิตของเราในฝ่ายวิญญาณนั่นเองขอพระเจ้าช่วยเราแม้ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอโรคภัยไข้เจ็บเจอผีตัวใหญ่เราก็ไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเราเราจะต่อสู้กับบาปกับมารกับซาตานเราจะไม่เสียเวลานั่งเสียเวลาแต่เราจะลุกขึ้นฉายแสงเพราะเวลามีค่าสำหรับเราโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะเราอยู่ไม่นานเราขอพระเจ้าเจิมเราใช้เราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเป็นคนเหนือธรรมชาติให้ชีวิตของเราเคลื่อนไปในวัตถุประสงค์ของพระเจ้าให้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเจิมเราใช้เราฮาเลลูยาสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าเราโอ้พระองค์เจ้าค่ะครอบครองพระองค์เจ้าค่ะโลกใบนี้โดยพระองค์เจ้าค่ะพระวิญญาณเราดำเนินชีวิตพระองค์เจ้าค่ะต่อสู้กับบาปกับมารโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้า และมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
เจ้า
พี่น้อง
กำลังค่ะชาลอมชาลอมค่ะ
ค่ะ ขอเจ้าอวยพร